ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าอู่เกิงเจ๊ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะมีความพิเศษกว่าเรื่องอื่นๆนิดหน่อยละฮะ เพราะว่าทาง ไอ ชี อี นั้นได้นำอนิเมะเรื่องนี้มาสร้างเป็นซีรีส์ที่แสดงโดยคนจริงๆ และ ไอ ชี อี ก็ยังมีอนิเมะอีกมากมายหลายเรื่องให้เราได้รับชม เอาละถ้าหากทุกท่านพร้อมกันแล้วก็เริ่มรับชมสปอยกันได้เลย ชายชราคนนี้กำลังเดินทางผ่านดินแดนสุดทรหดเพื่อไปยังสามแคว้นอันยิ่งใหญ่ เนื่องจากว่าชายแก่คนนี้นั้นเป็นผู้ส่งสาร เขาจึงได้เดินทางติดต่อกัน สามสิบ วันจนมาถึงสามแคว้นใหญ่ พอชายชราคนนี้มาถึงแคว้นซางที่เมืองเจาเกอคา เขาก็พูดขึ้นมาว่าเมืองแห่งนี้นั้นยอดเยี่ยมมาก หลังจากนั้นชายชราก็ได้เดินเข้าไปในเมืองที่มีออร่าสีดำปกคลุมไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ชายชราคนนี้คือเฉวียนไซ ผู้ส่งสารจากเทพ เข้ามาที่แคว้นซางเพื่อส่งสารให้กับกษัตริย์แห่งแคว้นนามว่าจือโซ ระหว่างนั้นผู้อาวุโสเสวียนก็ได้บ่นขึ้นมาเลยครับว่าเขานั้นเหนื่อยมาก เดินทางมาตั้งไกล สามสิบ วันโดยที่ไม่พักแม้แต่วิเดียว กษัตริย์ก็พอจะรู้เลยครับและบอกให้ผู้อาวุโสเสวียนนั้นรีบพูดมาซะ ผู้อาวุโสเสวียนก็กล่าวว่าหกร้อยปีมานี้แคว้นซางได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ไม่น้อย แต่ตั้งแต่ที่จือโซ่ขึ้นมาปกครองบัลลังก์คุณงามความดีที่สร้างนั้นก็ลดน้อยลง เหล่าเทพก็เริ่มสงสัยในความมุ่งมั่นในการรับใช้พระเจ้าของจือโซ่ แต่ถึงกระนั้นก็ยังสามารถทดแทนได้ ว่าแล้วผู้อาวุโสก็ได้นำกระดาษที่มีตำแหน่งเมืองแร่ใหม่ออกมา เขาก็ได้บอกให้จือโซ่พยายามทำตามนี้ให้สุดกำลัง พอจือโซ่เปิดดูเขาก็ได้บอกว่าทุกๆปีเขาก็ส่งคนงานไปเป็นแสนๆเพื่อขุดเหมืองอยู่แล้วนี่ ดังนั้นตอนนี้เขาจึงไม่มีแรงงานที่จะทำตามที่เทพนั้นมอบหมายให้ผู้อาวุโสเสวียนที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะออกมาแคว้นซางจะไม่มีแรงงานก็จริง แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีแคว้นโจ เซียง กุย และสิงที่มีคนไร้ถิ่นจำนวนมาก จือโซ่ก็เลยกล่าวถามว่าคำสั่งของพระเจ้าของเขาคือการไปกำราบแคว้นอื่นๆ เพื่อยึดทรัพยากรมาอย่างนั้นสินะผู้อาวุโสเสวียนนั้นก็ได้กล่าวชม ว่าความเก่งกาจและความกล้าหาญของจือโซ่นั้นหาผู้ใดเปรียบไม่ได้ในปัตตภีนี้ถ้าหากนำทหารนับแสนของแคว้นซางออกไปแล้วก็คงสามารถจัดการกับแคว้นอื่นๆได้อย่างง่ายดายแน่ แต่จือโซ่ก็บอกว่าความโลภของเทพนั้นจะเลยเถิดไปแล้ว บรรพบุรุษสามสิบรุ่นของเขานั้นก็ต้องถูกต่อว่าเขาไม่เข้าใจเลยว่าเป็นเพราะอะไรเสวียนไซก็กล่าวว่าบรรพบุรุษนั้นต่างก็ทำงานกันได้ดี และนี่จือโซ่คิดจะฝ่าฝืนคำสอนของบรรพบุรุษอย่างนั้นหรือ จือโซ่ก็บอกว่ากฎของเทพนั้นมันโบราณเกินไปแล้ว และตอนนี้เขาก็มีกฎของเขาเองขึ้นมาใหม่ ว่าแล้วจือโซ่ก็ได้เผาแผ่นกระดาษนั้นไปต่อหน้าเสวียนไซทำเอาทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นก็ถึงกับอึ้ง จือโซ่ได้กล่าวว่าแคว้นซางของพวกเขานั้นเบื่อกับการรับใช้พระเจ้าแล้ว ดังนั้นผู้อาวุโสจงเดินกลับไปในอีก สามสิบ วันเพื่อบอกกับพระเจ้าของเจ้าซะเถอะฐานะผู้อาวุโสเสวียนก็พยายามจะบอกกับจือโซ่เลยครับว่าไม่ควรทำแบบนี้นะ แต่ในตอนนั้นผู้ทหารก็ได้เข้ามาหาผู้อาวุโสเสวียน เสวียนไซก็ขู่จือโซ่เลยครับว่าตอนนี้ยังสามารถกลับคำได้ ไม่เช่นนั้นในภายภาคหน้าคงได้พบกับความสิ้นหวังเป็นแน่ จือโซ่ก็ได้ท้าทาย เช่นนั้นก็จงเรียกเทพของเจ้ามาปราบข้าเสียเถิด ว่าแล้วเขาก็ได้โยนแผนที่ลงกับเพนและในตอนนั้นความมืดก็ได้ปกคลุมทั่วท้องฟ้าของแคว้นซางทำให้ลูกของเขาอย่างอูเกิงก็โมโหพ่อสุดๆที่ดันไปเปิดศึกกับเหล่าทวยเทพ อูเกิงก็โดนพ่อตีจนหลังลายแล้วฮะเพราะดันไปรังแกทาสคนหนึ่งจนตาบอดขณะเดียวกันนั้นเองก็ได้มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นมาว่าพวกทหารของแคว้นโจนั้นได้เข้ามาแล้ว อูเกิงก็ได้มองออกไปข้างนอกเลยครับจนได้พบว่าผู้คนในเมืองนั้นกำลังพยายามหนีเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่ อูเกิงที่เห็นแบบนั้นก็รีบกลับไปหาท่านแม่ เขาก็รีบเก็บมีดและขึ้นไปที่หอดูดาวทันที ทางด้านชายผมขาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจือหยีเขานั้นเป็นปรมาจารย์นักดาบเลยฮะเขาได้บอกกับต้าจี้ว่าเมืองเจ้าเกอนั้นใกล้ล่มสลายแล้วตาจี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าไม่มีทางเลือกหากโชคชะตานำพาเช่นนี้ล่ะนะและเธอก็เตรียมใจเกี่ยวกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นไว้แล้วและเธอก็ได้ถามกับจือหยีว่าหลายปีมานี้เป็นยังไงบ้างจือหยีก็ได้บอกว่าเขานั้นเป็นคนพเนจรไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งใช่แบบนั้นที่ไหนกันเล่าท่านน่ะเป็นปรมาจารย์นักดาบที่โด่งดังไปทั่วปฐพีแล้วต่างหากในเมืองเจ้าเกอแห่งนี้ก็ต่างพูดถึงเรื่องของท่านกันอยู่นี่แต่ว่าในตอนที่จือหยีจากไปโดยที่ไม่บอกกล่าวสักคำมันก็ทำเอาเธอกับจือโซนั้นเป็นห่วงจือหยีมากจือหยีก็ได้ถามด้วยความสงสัยว่าทำไมเรื่องถึงได้กลายเป็นแบบนี้ขึ้นมาได้ตาจี้จึงได้บอกว่าแคว้นโจได้ยืมพลังจากเหล่าทวยเทพเพื่อบุกมาโจมตีพวกเราจนตอนนี้ทหารก็เริ่มจะต้านทานไม่ไหวแล้วและเมืองเจ้าเกอก็ใกล้ล่มสลายตามที่จือหยีพูดเอาไว้จือหยีก็ได้บอกว่าเทพต้องการเพียงแค่จือโซ่เท่านั้นและแน่นอนว่าเขาสามารถพาต้าจี้หนีไปได้ตัดภาพทางด้านจีฟ้ากษัตริย์แห่งแคว้นโจเขาก็กำลังมองดูเมืองเจ้าเกอจากระยะไกลซึ่งผู้อาวุโสเสวียนไซนี่ก็อยู่ที่นั่นด้วยเสวียนไซก็ได้บอกกับจีฟาว่าคืนนี้คงเป็นช่วงเวลาความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของจีฟาแน่หากทำสำเร็จแล้วก็ทางทวยเทพได้กล่าวว่าจะแต่งตั้งเจ้าเป็นบุตรแห่งเทพเจ้าเฮ้ยบุตรแห่งเทพเจ้าอย่างนั้นหรือมันก็ไม่ต่างอะไรจากข้ารับใช้เทพเจ้าแทนเจ้าไม่ใช่หรือไงว่าแล้วจือฟ้าก็ได้ไปปลุกขวัญกำลังใจของพวกทหารตอนนี้พวกเราได้มาถึงเมืองที่ร่ำรวยที่สุดแล้วเพียงแค่อีกไม่กี่ก้าวพวกเราก็จะสามารถคว้าแคว้นมันมาได้เหล่าทหารที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันฮึกเหิมเลยครับและตะโกนอย่างเสียงดังว่าแย่งชิงมาให้หมดปี หนึ่งพันสี่สิบหก ก่อนคริสตศักราชกษัตริย์แห่งแคว้นโจได้เรียกรวมพลมาจากแคว้นต่างๆเพื่อปราบปรามกษัตริย์แห่งแคว้นซางทั้งสองฝ่ายได้เข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดซึ่งทหารของแคว้นซางก็ได้พ่ายแพ้เลยครับและถอยทัพหนีไปเรื่อยๆโดยทางแคว้นโจก็ได้อาศัยในตอนที่จังหวะตัวเองได้เปรียบบุกเข้าเมืองเจ้าเกิดที่เป็นเมืองหลวงของแคว้นซางโดยอาวุธและกำลังทหารที่น้อยกว่ามันก็ทำให้แนวหน้าของแคว้นซางนั้นถูกกำจัดไปได้อย่างง่ายดายทางด้านอูเกิงของเราก็กำลังตามหาแม่ของตัวเองอยู่เลยครับระหว่างทางเขาก็ได้พบเห็นชาวเมืองที่กำลังสาปแช่งผู้เป็นพ่อของเขาอยู่ที่เป็นตัวต้นเหตุทำให้เมืองถูกทำลายพวกเขานั้นคิดจะเปิดประตูทั้งหมดให้แคว้นโจเข้ามาสังหารจือโซ่ผู้เป็นพ่อของอูเกิงอูเกิงที่เห็นว่าทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมดเนี่ยก็รีบหนีไปที่อื่นแต่ในตอนนั้นเขาก็ดันไปชนเข้ากับชาวบ้านคนหนึ่งเข้าชายคนนั้นก็จำได้เลยครับว่าอูเกิงนั้นเป็นลูกของจือโซ่พวกชาวบ้านที่รู้แบบนั้นก็พากันมาจับตัวเข้าไปอูเกิงที่กำลังโดนล้อมนั้นเขาก็ได้ชักมีดขึ้นมาขู่พวกชาวบ้านแต่เขาก็โดนพวกชาวบ้านสลัดมีดทิ้งไปได้อย่างง่ายๆในขณะที่อูเกิงกำลังจะโดนจับตัวอยู่นั้นก็ได้มีคนเข้ามาบอกให้พวกชาวบ้านนั้นหยุดแต่เพียงเท่านั้นซึ่งคนคนนั้นก็คือจือโซ่ผู้เป็นพ่อที่กำลังนำทัพทหารมานั่นเองพวกเจ้าไม่ละอายกันบ้างหรือไงที่คิดจะช่วงชิงเด็กคนเดียวเพื่อปกป้องชีวิตตัวเองนะถ้าอยากจะเอาใจพวกทหารของแคว้นโจถึงขนาดนั้นก็มาจับตัวข้าไปเสียและพวกชาวบ้านที่เห็นกษัตริย์จือโซ่นี่ก็พากันหลบทางให้จือโซ่ก็ได้หันไปถามกับอูเกิงว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าเขาสั่งให้อยู่กับแม่ไม่ใช่หรือไงอูเกิงก็บอกว่าเขานั้นเป็นคนของแคว้นซางเขาไม่อยากจะรอความตายอยู่ที่บ้านจือโซ่ก็เตือนสติอูเกิงเลยครับกับแค่ชาวบ้านแก่ๆธรรมดาเจ้ายังสู้ไม่ไหวแล้วนับภาษาอะไรเจ้าจะออกไปรบเล่าอย่างนั้นเจ้าก็รีบไสหัวกลับไปซะเถอะทำเอาอูเกิงก็ยิ่งแค้นพ่อของตัวเองขึ้นไปใหญ่เลยครับเมื่อได้ยินคำนี้แต่ในตอนนั้นก็ได้มีทหารคนหนึ่งเอาดาบคืนให้กับอูเกิงเพลานี้เมืองกำลังวุ่นวายมารดาของเจ้าคงเป็นกังวลเป็นแน่อูเกิงที่ได้ยินแบบนั้นก็รับมีดแล้ววิ่งกลับไปซึ่งในตอนนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าเหล่าทหารพวกนั้นไม่มีความหวั่นเกรงเลยแม้แต่น้อยทำให้อูเกิงได้คิดว่าเหล่าทหารกับพ่อของเขานั้นช่างโง่เขลายิ่งจือยีที่ดูสถานการณ์อยู่นั้นเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า จือโซ่นั้นช่างเป็นพ่อที่ไม่ดีเอาซะเลยที่บอกลูกไปเพียงแค่นั้น และบางทีเขาเองก็อาจจะไม่ใช่กษัตริย์ที่ดีเหมือนกันในตอนนั้นพวกทหารที่มองมายังจือยีนนั้นก็จำได้ว่าจือยีนนั่นก็คือน้องชายของจือโซ่ที่ยอมทิ้งการชิงตำแหน่งเมื่อ แปด ปีก่อน เขาได้ร่อนเร่ไปตามแคว้นอื่นๆจนกลายมาเป็นปรมาจารย์ดาบที่สุดยอด แถมก็ยังมีข่าวลือกันให้แซดว่าจือยีนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถสังหารเทพได้ทางนั้นจือโซ่ที่เห็นจือยีกลับมาแล้วจริงๆนะเขาก็ได้หัวเราะออกมาข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องกลับมาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับข้าแต่จือยีก็ตอบกลับมาว่าใครจะไปรู้บางทีเขาอาจจะมาฆ่าจือโซ่ก็เป็นได้เพื่อนำหัวของจือโซ่ไปให้พวกเทพจือโซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะอย่างไรเสียจือยีเนี่ยก็ไม่ชอบเหล่าทวยเทพเหมือนกับพวกเขาแต่ในตอนนั้นจือยีก็บอกว่าจือโซ่จะตายนะแม้ว่าจะได้ยินอย่างนั้นจือโซ่ก็ไม่กลัวไม่ว่าจะเป็นฟ้าหรือดินข้าก็ไม่กลัวใครทั้งนั้นหลังจากนั้นจือโซ่ก็ได้เคลื่อนทัพออกไปต่อสู้แต่ภาพไปก่อนหน้านั้นจือยีที่บอกว่าจะพาต้าจี้หนีไปเธอก็ได้ปฏิเสธเลยครับจือยีก็ได้ถามกับต้าจี้ว่าจะกลับไปตายพร้อมกับจือโซ่อย่างนั้นเหรอต้าจี้ก็ยอมรับตรงๆว่าใช่ทำเอาจือยีก็ถึงกับอิจฉาเลยเลยครับมันก็เลยทำให้เขาคิดที่จะไปช่วยจือโซ่แต่อย่างไรก็ตามการต่อสู้นั้นมีโอกาสรอดน้อยมากตัดภาพมาทางด้านกษัตริย์ของแคว้นโจเขาที่ดูการต่อสู้กันอยู่นั้นทหารก็ได้เข้ามาแจ้งเรื่องว่าทหารของจือโซ่นั่นเหลือน้อยแล้วจือฟาที่ทราบเรื่องก็คิดจะปิดฉากแล้วแหละฮะเซเวนไซก็บอกว่าหลังจากคืนนี้เนี่ยที่นี่คงกลายเป็นของจีฟาแน่จีฟาก็เลยถามกับเซเวนไซว่าเมื่อไหร่เทพจะมาเซเวนไซก็ตอบว่าขอเพียงแค่มีความจำเป็นพวกเทพก็จะโผล่มาทันใดนั้นเองจือโซ่ก็ได้ปรากฏตัวมาพร้อมกับม้าคู่ใจเขาได้ไล่ฟาดฟันศัตรูอย่างบ้าคลั่งทำเอาจีฟาก็ถึงกับตกใจเลยครับที่จือโซ่กล้าบุกออกมาด้วยตัวเองทางด้านกองพลธนูก็เตรียมพร้อมที่จะยิงจือโซ่แต่โชคยังดีที่เป็นจือยีที่เข้ามาช่วยเอาไว้เขาได้เข้าไปจัดการกับพลธนูความสามารถวิชาดาบของจือยีนั้นยอดเยี่ยมมากเลยครับเขาได้สังหารเหล่าทหารไปในชั่วพริบตาในตอนนั้นจือฟาก็ได้บอกกับจือโซ่มาถึงขนาดนี้ยังไม่สำนึกอีกหรือการที่เจ้าล่วงเกินเทพมันทำให้ข้าต้องต่อสู้กับผู้ไร้อารยธรรมเช่นเจ้าจือโซ่ในตอนนี้ก็ไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้นพระเจ้าได้ชิงความเป็นมนุษย์ของพวกเราไปแล้วข้าจึงจำเป็นจะต้องฆ่าพระเจ้าข้าไม่เหมือนกับเจ้าเพราะว่าข้าไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้เพื่อเป็นทาสจือฟาที่ได้ยินแบบนั้นก็ยั่วเลยครับเขาคิดจะลงมือกับจือโซ่แต่ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นมาว่าเจ้าไม่ต้องลงมือแล้วก่อนที่จะได้มีคนพุ่งลงมาจากฟ้าซึ่งคนที่ลงมาก็คือเหล่าเทพเลยครับที่ถูกพระเจ้าส่งลงมาจัดการกับจือโซ่ซีรีส์ของอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า BurningFlames เทพยุทธ์สะบั้นฟ้าท้าสวรรค์เป็นอนิเมะดังที่ตอนนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเป็นซีรีส์เป็นที่เรียบร้อย BurningFlames ซึ่งได้รับการดัดแปลงมาจากการ์ตูนยอดนิยมของจีนเรื่องอู่เกิงจีจากอนิเมะยอดฮิตมาสู่ซีรีส์นำแสดงโดยคนจริงๆดึงดูดผู้ชมด้วยภาพแฟนตาซีคุณภาพสูงเครื่องแต่งกายจีนอันงดงามและเบื้องหลังที่น่าทึ่งแสดงให้ทุกท่านเห็นถึงช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ของจีนเป็นซีรีส์แนวดราม่าแฟนตาซีนำแสดงโดยเหรินเจียหลุนหรืออันเรนเหรินเขามีชื่อเสียงจากละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องศึกชิงบัลลังก์ราชวงศ์ถังในปี สองพันสิบเจ็ด และประสบความสำเร็จไปอย่างมากกับบทสวีเฉียนในลิขิตรักนางพญางูขาวโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเหรินเจียหลุนก็ยังได้แสดงบทบาทของอู่เกิงผู้ที่เป็นลูกชายแห่งแคว้นซ่งและซิงเฟยซึ่งเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีจากการแสดงละครแนวพรีเรียสซิงเฟยเป็นที่รู้จักกันในด้านเสน่ห์อันน่าหลงไหลและ part ของแฟชั่นซิงเฟยได้รับบทนำเป็นครั้งแรกในละครโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Master Devil Do Not Kiss Me ละครเรื่องนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยครับจนทำให้ซิงเฟยเธอเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นและเธอก็ยังได้นำแสดงในเว็บดราม่าเรื่อง Basketball Flavor และเรื่อง The Fearless Lightyear ซึ่งเรื่องนี้เธอได้รับบทแสดงเป็นไปใช่เด็กสาวกำพร้าที่คอยดูแลอาโก ที่เป็นร่างที่วิญญาณของพระเอกนั้นเข้าไปอยู่ และถึงแม้ว่าตัวของไปใช่จะเป็นโรคประหลาดก็เถอะแต่ว่าเธอก็เป็นคนที่ฉลาดและรู้จักเอาตัวรอด นอกจากนี้ก็ยังมีบทนักแสดงนำมากมายเลยครับที่เธอนั้นได้เข้าไปร่วมแสดง เช่นจู้ฉุยตันรับบทโดยเทพสาวผู้ที่มีบุคลิกเป็นผู้นำผู้ไม่เคยเกรงกลัวใครในปัตตภีและจูเจิ้งถิงรับบทเทียนเอ้อฉิงมารร้ายผู้ปกปิดใบหน้าภายใต้หน้ากากดุร้ายและโหดเหี้ยมหยานอีกวานนักกระบี่เผ่ามนุษย์อาของอู่เกิงองค์ชายแคว้นต้าฉินที่นำแสดงโดยหยานหยีกวนซีรีส์เรื่องนี้บอกเล่าถึงเรื่องราวของอู่เกิงเลยครับองค์ชายที่มีชีวิตพลิกผันกลายเป็นทาสเรื่องของเรื่องนั้นมันเริ่มมาจากเผยหลงวิญญาณมังกรผู้ซึ่งเป็นเทพสูงสุดมีนิสัยที่โหดร้ายเขาได้สถาปนาตัวเองเป็นเทพเจ้าเพื่อกดขี่ข่มเหงเหล่ามนุษยชาติให้พวกเขาขุดหินโลหิตเอามาสักการะเทพจนมาวันหนึ่งนะครับผู้ส่งสารได้เข้ามาแจ้งกับแคว้นซ่งโดยมีผู้นำเป็นพ่อของอู่เกิงให้เพิ่มการผลิตขึ้นเป็นสิบเท่าเจ้าแคว้นซ่งก็ไม่พอใจเลยครับจึงได้ปฏิเสธคำสั่งและได้ประกาศสงครามต่อเทพอู่เกิงก็ได้ร่วมสู้กับพ่อของเขาอีกแรงหนึ่งและก็กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถูกเทพลงโทษพอสงครามได้เริ่มขึ้นเจ้าแคว้นซ่งก็ได้สวมชุดเพลิงอมตะที่ทำให้พละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแต่ถึงอย่างนั้นในการต่อสู้ครั้งนี้พ่อของอูเกิงก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเหล่าทวยเทพแต่โชคยังดีเลยครับที่อูเกิงนั้นหนีรอดออกมาได้เขาก็เลยต้องตามมาเก็บเหล่าทวยเทพเพื่อแก้แค้นให้กับพ่อแม่เขาได้เดินทางผ่านโลกที่เต็มไปด้วยตำนานศิลปะการต่อสู้และแฟนตาซีมากมายฉากต่อสู้ที่น่าหลงใหลและ ซี จี อันน่าตื่นเต้น BurningFlames เป็นซีรีส์ที่กำกับโดยเจิ้งเว่ยเหวินร่วมกำกับโดยหลิวซองซงเป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากสุดยอดแอนิเมชันของอู่เกิงจีผลิตโดยซวนจีเทคโนโลยีบอกเล่าเรื่องราวของอู่เกิงซึ่งในอดีตเขาเป็นองค์ชายเผ่ามนุษย์แต่ตอนนี้เขาถูกลดสถานะเป็นเพียงแค่ทาสโดยเหตุผลที่ครอบครัวของเขานั้นไปเปิดศึกกับเทพจนถูกทำลายจนหมดสิ้นอู่เกิงได้ถูกกดขี่มากมายเลยครับแต่ถึงกระนั้นอู่เกิงก็ไม่ละเว้นความพยายามเขาต้องการที่จะแก้แค้นและสืบทอดมรดกราชาของตระกูลนำเผ่ามนุษย์ปลดปล่อยทั้งสามแดนสามารถรับชมซีรีส์เรื่อง BurningFlames ที่รู้จักกันในชื่อวูเกิงจีได้แล้ววันนี้บน ไอ ชี อี ที่สำคัญเขามีพากย์ไทยให้แล้วด้วยนะไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งอ่านซับเองให้เมื่อยแล้วพบกันที่ ไอ ชี อี นะครับ